สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Epson นะครับ แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม ลูกค้าแจ้งมานะครับ บอกว่าปริ้นออกมาสีเพี้ยนนะครับผมนะฮะสีไม่ออกนะครับผมเบื้องต้นนะฮะเราก็ต้องเช็คดูหัวพิมพ์ก่อนนะครับ ว่าสีมันออกมาครบหรือเปล่านะครับผมโดยการสั่งพิมพ์ผ่านตัวเครื่องนะครับ ก็คือทดสอบการพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบการพิมพ์ก่อนนะครับผม ตัวนี้เครื่องลูกค้าหมดประกันไปแล้วนะครับผมลูกค้าซื้อมานะครับ เวลาเรา test ออกมานะครับผม เห็นไหมฮะสีน้ำเงินไม่ออกนะครับ เวลาเรา test ออกมาเนี่ยครับเขาจะบอกวันที่ซื้อนะครับผมวันที่สิบแปดเดือนเก้าปีสองพันสิบเก้าเห็นไหมครับอันนี้คือประกันเครื่องหมดแล้วนะครับผมก็คือสีน้ำเงินไม่ออกนะครับทำให้เวลาปริ้นภาพภาพจะเพี้ยนนะครับผมแล้วก็หมึกลูกค้าหมดนะครับผม หมึกลูกค้าหมดเนี่ยเราสามารถใช้หมึกทั่วไปเติมได้นะครับหรือจะใช้หมึกโรงงานหรือหมึกศูนย์ก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้ผมเติมไปแล้วนะครับสามสีนะครับเนี่ยสีดำสีเหลืองสีแดงเนี่ยผมเติมไปแล้วนะครับเหลือสีน้ำเงินแต่ผมจะบอกวิธีเติมถ้าถ้าเราใช้หมึกศูนย์เติมเราก็เอาขวดเสียบลงได้เลยนะครับแต่ถ้าเราใช้หมึกทั่วไปเติมนะครับผมเนี่ยเราเปิดจุกขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้สลิงนะครับดูด เนี่ย ดูดน้ำหมึกนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปในรูนะครับ วางลงไปเฉยๆนะครับเห็นไหมเนี่ยผมวางลงไปเฉยๆนะครับ เนี่ยวางลงไปในรูเฉยๆแบบนี้ครับผม นะ จากนั้นเราก็ดันนะครับดันหมึกเลยนะครับผมสังเกตหมึกจะขึ้นมานะครับผม ดูขีดน้ำหมึกนะครับผม แล้วเราก็ฉีดหมึกลงเลยนะครับผมฉีดเบาๆนะครับผม สังเกตหมึกจะขึ้นมาเห็นไหมครับผม นะ แล้วก็ดันปกติเลยนะครับผม น้ำหมึกเราอย่าให้เหลือต่ำเกินไปนะครับถ้าเหลือต่ำเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้หมึกมันไม่ออกได้นะครับหรือหมึกดูดไม่ขึ้นนะครับผม เนี่ยฮะ แล้วก็เติมให้ถึงขีดมุมโค้งข้างบนนี้นะครับผม เนี่ยผมก็วางลงไปได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ย แล้วก็ฉีดฉีดได้เลยนะครับผม แล้วก็สังเกตดูนะครับผมน้ำหมึกนะฮะ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ปิดนะครับผมแล้วก็ นะ นะครับผมเห็นไหมการเติมหมึกนะครับเติมง่ายๆนะครับแล้วก็ การล้างหัวพิมพ์นะครับผม ถ้าสมมติว่าหมึกมันไม่ออกนะครับผมผมอยากให้นะครับเบื้องต้นนะครับให้เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับผม นะฮะแต่ถ้ายังไม่ออกอีกเราต้องเช็คหมึกในตัวตลับด้วยนะครับว่ามันมีน้ำหมึกหรือเปล่านะครับผมแต่ขั้นตอนนี้นะครับพอเราเติมหมึกเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งครั้งนะครับโดยการสั่งล้างแบบพิเศษนะครับผมดูนะครับผม ของใครไม่มีฟังก์ชันนี้หรือไม่มีคำสั่งนี้นะครับ ให้ติดตั้งตัว driver ก่อนนะครับผมนะครับเราคลิกขวาที่ชื่อเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า printing preference นะครับ เห็นไหมครับผม ตรงนี้นะครับผม นะครับ พอเราเลือก printing preference แล้วนะครับ เราก็มาตรงการบำรุงรักษาตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราก็มาล้างหัวพิมพ์นะครับผม เนี่ยฮะ การล้างหัวหมึกนะครับผม เราล้าง เบื้องต้นเราล้างแบบธรรมดาก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม แบบนี้นะครับผม เพราะถ้าเราล้างพิเศษเลยนะครับหนึ่งมันจะเปลืองน้ำหมึกนะครับผม ถ้าเครื่องเราใช้งานประจำอยู่เราล้างธรรมดานะครับ นะหมึกน่าจะใช้ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มนะครับทำงานเริ่มล้างหัวพิมพ์นะครับผม เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยการสั่ง cleaning หัวพิมพ์นะครับผม นะครับ เครื่องก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ในการล้างหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวรอเครื่องนะครับ พอล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูอีกรอบหนึ่งว่าอ่า หัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับผมหลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเขาก็จะบอกให้เรา print test ออกมานะครับ ผมพิมพ์ออกมาแล้วก็พิมพ์ออกมาเลยนะครับ ผม เห็นไหมฮะแล้วก็พิมพ์นะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะพิมพ์ออกมาให้เราดูนะครับ หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็คือถ้าปกติเครื่องเราใช้งานประจำเนี่ยโอกาสตันมันก็จะน้อยนะครับ ผมเราสั่งล้างแบบนี้มันก็หายนะครับ ผม พอเราสั่งล้างแบบนี้แล้วใช่ไหมครับผม มันไม่ออกเห็นไหมครับ มันก็ยังไม่ออกอีกนะครับผม ให้เราล้างอีกรอบนึงนะครับคราวนี้เวลาเราล้างนะครับผมให้เราล้างแบบ เนี่ย ขั้นสูงนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับผม มันก็เขาก็จะถามว่านะครับผมมันมีหมึกหมึกเราเยอะไหมนะครับต้องใส่ต้องเติมหมึกให้เยอะนะครับผมให้เกินครึ่งนะครับผมแล้วก็ติ๊กนะครับสิบสองชั่วโมงจะล้างได้แค่ครั้งเดียวนะครับขั้นตอนนี้นะครับผมแล้วก็กดถัดไปนะครับผมแล้วก็เริ่มเลยนะครับผม นะครับถ้าขั้นตอนนี้นะครับยังไม่ออกอีกเราต้องแกะ ตลับหมึกออกมาดูนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับผมให้เรารอประมาณสักห้านาทีนะครับขั้นตอนนี้จะใช้หมึกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวพอล้างเสร็จเดี๋ยวเรามาเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ออกคราวนี้เราต้องทำการแกะ แกะตัวเครื่องนะครับผม แกะตัวเครื่องออกมาเพื่อที่จะดูหัวพิมพ์แล้วก็ดูตัวตลับหมึกนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็รอนะครับรอให้เครื่องมันล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าเราล้างขั้นสูงนะครับหรือล้างแบบพิเศษหมึกต้องเกินครึ่งนะครับผมเพราะขั้นตอนนี้จะใช้หมึกเยอะนะครับผม อันนี้ก็รอก่อนนะครับผมรอให้เครื่องเขาล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา print test อีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมคราวนี้เป็นการสั่งล้างหัวพิมพ์ครั้งที่สองนะครับโดยการสั่งล้างแบบพิเศษหรือขั้นสูงนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามามา test อีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยการ test ผ่านโปรแกรมนะครับผม มาดูกันว่าถ้าล้างคราวนี้ไม่ออกเราอาจจะต้องแกะเครื่องนะครับผมตรวจเช็คข้างในนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ พอเราล้างแบบพิเศษแล้วนะครับผมหัวพิมพ์ก็จะออกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หัวดำเนี่ยขาดนิดนึงเดี๋ยวเราสั่งอ่าปริ้นไปสักพักเดี๋ยวหัวดำจะใช้ได้นะครับเพราะหัวดำมันไม่ได้ตันนะครับผมการล้างหัวพิมพ์นะครับผมไม่แนะนำให้ล้างเกินสองครั้งติดต่อกันนะครับถ้าสมมุติเราล้างหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับแล้วยังไม่ออกนะครับผมให้ทำตามขั้นตอนนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติเราล้างแล้วมันไม่ออกนะครับผมผมอยากให้ตรวจเช็คนะครับผม อันนี้คือเครื่องตัวอย่างนะครับผม ถ้าสมมุติเราล้างสองครั้งแล้วไม่ออกนะครับผม ผมอยากให้เช็คหมึกในตัว ตัวกล่องนะครับผมโดยการเปิดฝาขึ้นมามันจะมีน็อตสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับเราถอดน็อตออกนะครับผม เนี่ยครับเราก็ถอดน็อตออกเลยนะ จะมีน็อตสองตัวนะครับผม นี่แหละถ้ามันยังไม่ออกถ้าคือเราล้างสองครั้งแล้วมันไม่ออกก็เนี่ยถอดดูนะครับผมถอดดูในตลับนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะๆนะครับหมึกมันยิ่งไม่ออกนะเพราะว่าหมึกหมึกที่เข้าในตัวตลับนะครับผมเข้าในหัวพิมพ์กับหมึกที่ออกอ่ะหมึกที่ออกมันจะออกไปเยอะกว่านะครับแต่หมึกที่เข้าในตัวตลับอ่ะมันจะเข้าไปน้อยนะครับพอเราถอดน็อตออกเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผมเวลายกขึ้นนะครับระวังสายสแกนเนอร์หลุดนะครับผมตัวนี้นะระวังหน่อยนะครับผมยกขึ้นเนี่ยแล้วก็หาอะไรมาค้ำนะครับผม หาไขควงหาอะไรมาค้ำไว้ก็ได้นะครับค้ำตัวสแกนเนอร์ไว้นะครับแบบนี้นะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นตัว ตัวหมึกนะครับยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าสีดำนะครับมันไม่ออกนะฮะเราก็ถอดสีดำขึ้นมานะครับเช็คดูหมึกในตัวนี้นะครับว่าหมึกมันมีไหมนะครับถ้าหมึกมันไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ใช้ตัวสลิงนะครับดูด แบบนี้ครับ เสียบเข้าไปนะครับผมแล้วก็เปิดจุกสมมติสีดำนะครับเราจะดูดสีดำใช่ไหมครับผมเราก็เปิดจุกสีดำขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ดูดหมึกนะครับผมแบบนี้นะเนี่ยให้มันเข้าในตลับนะครับผม นะฮะสีไหนไม่ออกเราก็ดูดดูดทุกสีครับผมแล้วก็ยกขึ้นได้นะเห็นไหมครับผม ยกขึ้นนะครับผม ยกขึ้นเราก็ดูดสีไหนไม่มีหมึกเราก็เวลาดูดนะครับอย่าลืมเปิด เปิดจุกสีขึ้นด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่มีอากาศเนาะเพื่อนๆนี่ครับ ดูดนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ลงคืนนะครับใส่เข้าไปในเครื่องคืน ครับ ใส่เข้าไปในเครื่องคืนนะครับผม แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ปิดจุกนะครับผม จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ ปิดจุกนะครับแล้วก็เอา ฝาลงนะครับผม แล้วก็ใส่น็อตคืนนะครับผม หลังจากที่เราใส่น็อตคืนเราก็สั่งล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับผมผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับโดยการล้างแบบปกตินะครับผมเพราะว่าล้างพิเศษมันล้างได้แค่วันละครั้งนะครับผมถ้าล้างแล้วไม่หายเราอาจจะต้องถอดหัวออกมาล้างนะครับขั้นตอนการถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับผมมีสอนไว้ในอ่าคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับผมเข้าไปเลื่อนดูได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับในกรณีที่มันไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราก็เดี๋ยวมาเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตามจริงถ้าเราใช้งานประจำนะครับผมเราสั่งล้างหัวพิมพ์มันก็ใช้ได้นะครับ ก็ จะมีแค่การแนะนำนะครับก็คือเวลาใช้งานเครื่องปริ้นนะครับเราอย่าปล่อยให้น้ำหมึกนะครับมันต่ำเกินไปนะครับเนี่ยจะมีตุ่นลูกศรเห็นไหมครับเนี่ยอย่าให้มันต่ำกว่าขีดนี้ครับผมถ้ามันลดลงเยอะเราก็เติมนะครับผมไม่งั้นหมึกมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับมันจะทำให้หัวพิมพ์เราไม่ออกหรือมีปัญหาได้นะครับผม จะลองปริ้นดูนะครับผมคราวนี้ เห็นไหมครับ หัวพิมพ์ก็ออกนะครับผมแล้วก็การใช้งานของเครื่องปริ้นพวกนี้นะครับเวลาเราเอาไปปริ้นรูปนะครับผมเครื่องปริ้นเนี่ยค่าปกติของเขาคือค่า standard คือค่าโหมดตัวหนังสือนะครับเวลาเพื่อนๆปริ้นรูปนะครับให้ตั้งค่าเครื่องปริ้นเป็นโหมดรูปภาพนะครับไม่งั้นมันจะไม่สวยแล้วสีมันจะจืดแล้วก็มันจะเป็นเส้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการดูแลเครื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมหรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเม้มสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ